นาวาร่า4ประตูออโต้เข้าใหม่ครับเรียกว่าของขาดตลาดขาดสต็อกมาเยอะเลยนะครับไม่มีนาวาร่านะครับมาทั้งหมด4คันนะครับไมล์หลักหมื่นมี2คันคือคันนี้นะครับทะเบียน9070นะครับไมล์50,000นะครับกับอีกคันหนึ่งไมล์90,000โลนะครับราคาเท่ากันนะ 404,000นะครับหรือ 439,000นะครับเป็นนาวาร่าเกียร์ออโต้ตัวท็อปตัว EL สีบรอนซ์เงินครับ ออกใหม่ก็ 959,000นะครับมือ2สภาพป้ายแดงแบบนี้ครับรถเพิ่งเข้านะครับมีกล้องรอบคันขาย 439,000 ครับผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะครับนาวาร่าที่ครบและตอบโจทย์คันนี้บอกเลยว่า ถูกต้องแล้วนะครับรถสวยมากสภาพนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับไม่ต้องรีรอแล้วนะครับเจาะลึกรายละเอียดเลยรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้นะครับเพิ่งจะเข้าศูนย์เช็คระยะมาเลยนะครับ จากด้านหน้าครับไฟหน้าแบบ projector lens นะครับมีไฟ daytime ให้ครบนะ สีสันสวยเดิมงามสภาพใหม่นะครับไม่ชนไม่คว่ำนะครับฝากระโปรงเดิมสภาพงามๆนะครับมาพร้อมกับยางใหม่ๆแม็กแท้ๆแบบนี้ครับ สวยเดิมครับแม็กขอบ18นะครับยาง Bridgestone ใหม่ๆยางนะครับจะได้เป็นตัวยางใหม่เลยนะยางปี25เปลี่ยนมาให้แล้วนะครับสภาพที่เข้ามาล็อตนี้ค่อนข้างเปี้ยนะครับใหม่กริปนะครับกล้อง360มีให้นะครับ กระจกด้านหน้าครับนี่เห็นไหมนิสสันนะครับ เป็นของแท้เดิมทั้งหมดภาษีพรบหมดปี70นะครับต่อให้แล้วลูกค้าครับราคาขายได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับจองให้ทันนะเพราะบอกเลยว่ามาไวไปไวนะครับมีเครดิตบอยให้ครบด้วยนะครับจองก่อนได้ก่อนนะครับถ้าลูกค้าไม่จองนะครับ มันไม่มีคำว่า มันจะเป็นของผมยังไงมันก็เป็นผมไม่มีนะครับมันจะเป็นก็ต่อเมื่อลูกค้าจองเท่านั้นนะครับจองจากไฟแนนซ์หรือจองซื้อสดเท่านั้นนะครับผมบอกเลยนะครับเพราะลูกค้าคนอื่นเขาก็มีเงินจองเหมือนกันนะครับ สีสันสวยเดิมงามครับดูเลยครับนี่สภาพเดิมๆนะครับรถเพิ่งเข้ามาคันนี้ยังไม่ล้างสปากสีใดทั้งสิ้นนะครับ เคลลี่บอยมีครบแล้วเคลลี่บอยเนี่ย20,000เลยนะผมบอกเลยนะครับคุ้มนะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับ <coughs> กล้องหลังมีครบครับตัว EL เนาะกันชนท้ายครบสภาพใหม่นะเพราะไม่50,000เท่านั้นนะครับใต้ท้องช่วงล่างสภาพเดิมนะครับ ใครที่หานะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาด 439,000 ราคาดีนะราคาดีกว่ารถก่อนด้วยนะครับ ราคาดีและไมล์น้อยคันนี้ไมล์50,000ใครจองก่อนได้ก่อนครับ มีไมล์50,000ไมล์90,000นะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังครับสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังสภาพเดิมรถประวัติศูนย์แท้ครับรถเพิ่งเข้ามานะครับคันนี้เดี๋ยวเป้หุ้มเบาะให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับหุ้มเบาะให้ใหม่ทั้งหมดนะครับบอกเลยนะแอร์หลังมีครบ2จุดนะ เพดานสะอาดสะอ้านสวยงามนะครับ โครงสร้างเดิมๆนี่ครับหัวน็อตเดิมหมดเลยนะซีลเดิมนะครับซีลประตูฝาทุกอย่างเดิมหมดนะครับ คือคัดมาให้แล้วนะครับคันนี้จะเป้ไปล้างสปาขัดสีนะครับ ล้างสปาขัดสีนะ บอกครับมีแตกมีขาดปกติเพราะว่าเคสเนี้ยนะครับ ลูกค้าเขาใช้วอลนะครับแล้ววอลมันทิ่มเบาะนะอยู่หุ้มใหม่หุ้มใหม่อยู่แล้วนะครับอยู่หุ้มให้ใหม่นะครับ ไมล์นะครับ 52,000 นะครับ ไมล์52,000 เท่านั้นนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ หนังสีดำเสาบีนี่ครับเดิมๆแบบนี้นะหัวนงหัวน็อตแบบนี้เดิมๆเลยครับ สภาพสวยสภาพงามนะครับ มาดูกันต่อนะครับ เหยียบเบรกกด push start เลยครับ กุญแจแท้2ดอกสภาพสวยๆนะ นี่เลยนะครับ ไมล์50,000กุญแจแท้ดอก2ดอกครับ ไมล์50,000นะครับประวัติศูนย์นะ นี่เลยนะครับเพิ่งจะเปลี่ยนมานะไมล์50,000เข้าครั้งก่อนเนาะก็ไมล์40,000นะครับรถใช้ในหน่วยงานนะครับ ใช้ในหน่วยงานนะ มีกล้องให้รอบคันนะครับ ขอลองเข้าเกียร์หน่อย นะครับ พอเข้าเกียร์ถอยปุ๊บนะครับ ตัวกล้องเนาะก็จะสลับมาให้ออโต้แบบนี้ครับ กล้องซ้ายกล้องขวากล้อง 3D ครบนะครับบอกองศาการเลี้ยวพวงมาลัยให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับ สวยน่าสนใจครับ ใครหาอยู่นะนาวาร่าคุ้มจริงราคาถูกนะครับ ถูกไปต้อง 500,000 กว่าบาทนะครับ กล้องมีให้ครบปรับคาเมล่าได้ด้วยเห็นไหมครับเนี่ย ครบจบนะครับคันนี้ ผมบอกกันนะผ่อน 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับกระจกมองหลังปรับแสงออโต้ให้อีกนะครับ สวยเดิมคุ้มนะครับ คันนี้จะพาไปดูต่อนะครับ ที่ด้านหน้าเครื่องนะไปเปิดฝาหน้าเครื่องแล้วพาไปดูนะครับ รถเดิมสภาพเดิมโครงสร้างเดิม นะ สวยครับนาวาร่าคันนี้บอกเลยว่าสวยมีทั้งหมด 4 คันนะครับ ก็ราคาต่างกันอยู่ประมาณ10,000อันนี้ก็บอกเลยไม่ค่อยสบายนะวันนี้นะครับถ่ายไม่นานนะ ถ่ายไม่นานนะครับไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ4ประตูออโต้นะนาวาร่าคันนี้นะครับผ่อนได้ 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีรถปี 19.20 นะครับ เป็นตัว EL นะครับ ตัวท็อปนะ ออกใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็มีเรียกว่าเกือบล้านนะครับ ยางใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนสปาล้างสปากระสีหุ้มหนังใหม่นะครับ เปลี่ยนของเหลวให้ครบนะ สวยเดิมซื้อได้ครับ กับกระบะนาวาร่า4ประตูออโต้ครับ